ชิบหายแล้วน้อง
ลืมปรับอะไร ปรับก่อนเดี๋ยวกูพาไปสีขาวเอง มา อุ้ยกูตกไอ้
โอเค let's go มีการฟาดบินนะครับผมแล้วเราต้องขึ้นมาก่อนนะครับขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ตีเอ้ยมัน
โอ้ชิตโอ้ชิต no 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 ตายตายตายบุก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 เลย
ไปแล้วนะครับผม
ไปกูมีที่ตายคนแก่อยู่ โอ้เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ไปกุดอย่าไปกุดบักกระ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 
เอาเลยน้องเอาเลยน้องเดี๋ยวพี่คุมให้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 เอาเลยน้องเอาเลยน้องเอาเลยน้องน้องกระ
เรียบร้อย มาดิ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 ตาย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 โอ้กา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 
ต่อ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 
กระจอกนะครับนี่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 อุ้ยตกโอ้ยได้สอง emerald ครับ อุ้ย emerald เกิดเยอะมาก เกิดรอบสี่ทิศทาง ฟาร์มฟาร์มกูฟาร์ม อุ้ยกูตกโอ้โห โถ่ เออช่างมัน emerald ไม่สับ กูตกที่เดิมเลยเฮ้ยใครมาบ้านเราเฮ้ยเทามาบ้านเรา ช่วยด้วยดิใช่โดดตายเลยโดดตายเลยด่วนด่วนด่วน
จริงเหรอ เดี๋ยว สามวิมันอยู่ไหนละ
มันอยู่บ้านเราแล้ว What the hell มันมี TNT ด้วย
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บไฟบอลไฟบอลไฟบอล
ฮึบ ตายปะวะ เลือดเหลือสามเลือดเหลือสามโอเคตาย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 โอ้มันให้เพชรมาแล้วด้วย5ก้อน
โอ้ยน้อง
ระวังมันปาไฟบอลใส่ มาถึงบ้านแล้วมาถึงบ้านแล้ว
ไม่เห็นแม่นเลยเพื่อนกูแม่นกว่าเยอะเลย
โคบีไบรอัน
โคบี บรอย
โคบีไบรอัน ที่นี่ไอ้สตีฟนี่แม่งฟาร์มอย่างเดียวเลยดูดิแม่งดูมี fireball กี่ลูกเนี่ย ไอ้เพื่อนมันก็จะบู๊อย่างเดียวเลยเอากูตกตายเอา โอ๊ย
มันไฟบอลกี่อันวะ
โอ้โหกูตาย เอ๊ะหรือว่าเราเอาออก รวยเนาะ fireball มึงอะ
เฮ้ย
นี่ไง
ตกน้ำเบบู
ครับ
บีบี
ครับ
ตกน้ำแล้ว
ครับ
ต้องตกด้วย
ครับผม
เฮ้ย น้ำแล้ว
ครับ
สุดอะไรเนี่ย
จะตก
เอาเหลืองเอาเหลืองเหลืองมากูถึงเหลืองแล้ว
น้ำด้วย
อะไรกูสีเทาแล้วน่ะ
ครับ
น้ำ เฮ้ยจะตกน้ำด้วย
ครับ
ตกน้ำด้วย
โอเคครับ ว้าวอีกนิดเดียวเอง
เฮ้ย
ไอ้วันติ่มจัดอ่ะน้องมาสีเทาดิ
ตกน้ำแล้ว เฮ้ย
ฝ่ายบอลทั้งคู่เลยเว้ย
บีบีจะตกน้ำแล้ว ตกน้ำแล้วจะตกน้ำตกน้ำตกน้ำด้วย
ครับ โอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ เตียงมันอยู่ไหนเรียบร้อยฮ่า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 
ตกน้ำแล้ว
ที่เผลอที่เผลอ ตายไปดีเอ้ยอีอีอี
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
กำลังไปกำลังไปมาแล้วผมเฮ้ยมายิงกูโดน มึงเอาแอปเปิลทองไป นี่แน่เอาไปก่อนหนึ่งดอก โอ้ยแม่งตีกลับ โอ้ยแม่งตีกลับ
เอาบล็อกมาหน่อย
บล็อกกูมีแค่30บล็อกกันดิแม่งเอาไปซื้อ fireball หมดแล้ว
เออ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ยแม่งยิงแม่นเนาะ โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นบ้านได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
กูเหลือ2ลูกแล้วนะโอ้ย
มันขึ้นมาปะขึ้นมาได้ปะ
ขึ้นมาไม่ได้เอ้ยตกหนึ่งตกหนึ่งตกหนึ่ง
มันขึ้นมาเร็ว
ขึ้นมาไม่ได้กูไม่มีบล็อก โอ้ย ต่อยกูดิ
เอาไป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  ขึ้นมาเร็วเร็ว
เอ้ยใคร ender pearl
ตกนะ เฮ้ยจะวางตกด้วย
ไปไปไปมันไม่มี fireball แล้วมันไม่มี fireball
ไปเลย
ไปเลย เดี๋ยวกูขุดเองกูขุดเอง กูยังไม่ตกกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย แอบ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 เอ้ามีคนบุกบ้าน เรียบร้อยกูว่าแล้วแม่งมีคน ender pearl
บีบีแบะอยู่ไหนแบะ
มีคนบุกบ้านป่ะโบ
รุมแม่งก่อน
กูจะตายแล้วเนี่ย เอาน้ำออกไปดิไอ้เหี้ย เอาน้ำออกไปดิ คุณอยู่คุณอยู่ เรียบร้อย สู้มันสู้มันสู้มันโบสู้มันมันกอดหนังเอง
ตีหมอตีหมอ
11ก้อน11ก้อน
อุ้ยวาง
หลบถอยมา ถอยมาถอยมาถอยมามันอยู่ตรงกลาง
มามี่
เฮ้ย fireball อีกลูกโอ้กูบอกอยู่ระวัง fireball ไหนอะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มาดูกูมาดูกู อย่าลองหน เฮ้ย ไปดิ ดาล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 า
อะไรอ่ะทีนทีอะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
เอ็นเตอร์โพ
เอ้ยโอ้โหโคตรเหี้ยเลย
ไม่ถึง
เอาเรียบร้อย กระจอก